เฮ้เธอ วันนี้อีแม่สันไปเก็บเห็ดหล่มมาจากกาดแถมละ โอ้ เห็ดหล่มเหมาะๆ ไป ตำ บ่ใจ้โล คั่วเห็ดหล่มดีกว่า อ่า อีแม่ไปซอยจิ๊น เออ เดี๋ยวจะย่าน้ำพริกมันก่อน อ่า ใส่ไปเลย ฮากหอมป้อม จะไคร้เนาะ อ่า พริก อ่า ใส่ห้า แล้วกะปินิดหน่อย หื้อมันหอมๆ เนาะเปื้อนๆ เออ จากนั้นเฮาก็จะมาตำ ตำ ตำ แล้วก็ใส่ อ่า พระเอกของเฮาจ้า เห็ดหล่ม แม่ อีแม่ตำ ตำ ตำ อ่า เสร็จแล้วเอาไปคั่ว ใส่กระเทียมไปก่อนเน้อ หอมเตียมเนาะ เออ ใส่สามจั้นของเฮา โอ้ ใส่นักใส่นี่เหมือนกั๋นเนาะ โอ้ อีแม่ไปนึ่งข้าว อุ้ย มีข้าวตวย ข้าวหอมๆ ข้าวนึ่งของเฮาน่ะเปื้อนๆ มา แหมละสามจั้นของเฮา โอ้ แล้วก็ใส่ตะกี้เนาะ เห็ดหล่มตี้เฮาตำ เออ เอามาคั่วสูนกั๋นเน้อ เปื้อนๆ สูนไปแตวน้ำไป อ่อมหื้อมันอยู่นี่เนาะ หื้อน้ำมันแห้งๆ หน่อย นี่ สักเป๋นปุ้นนะ สิบป๋ายกว่านาทีนะเปื้อนๆ โอ้ เสร็จแล้วเรียบร้อย ตักเสิร์ฟ โอ้ เดี๋ยวอีแม่จะไปกิ๋นละเน้อ คั่วเห็ดหล่ม ตรึ้อ เหมาะแต๊เหมาะว่าแต๊ๆ เนาะเปื้อนๆ เออ เหมาะ เดี๋ยวไปกิ๋นกั๋นเนาะ คั่วเห็ดหล่ม